นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า พระอมรินทเทวราชโพธิสัตว์ เมื่อสมเด็จพระมิ่งมงกุฎกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ศาสนาของพระองค์ที่ทรงพระมหากรุณาประกาศไว้ยังดำรงอยู่ ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติตาม พุทธบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ก็ยังมีอยู่ครบ แต่กาลค่อยล่วงเลยมา พระศาสนาของพระองค์ก็ค่อยเสื่อมถอยลง พระพุทธบริษัทต่างพากันประพฤติกรรมลามกเลวทรามประการต่างๆ ไม่ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัย เห็นไปว่าศาสนาคำสอนของพระบรมศาสดาเป็นของไม่สำคัญ จึงพากันถือเอาศาสนาเป็นเครื่องมือสำหรับเลี้ยงชีวิต เห็นศาสนาเป็นเครื่องเล่น เอาความคิดความเห็นอันไม่ถูกต้องของตน เข้ามาระคนปนกับคำสอนของพระบรมครูเจ้า มีน้ำใจดูเบาในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า บอกเล่าพระพุทธพจน์ผิดผิดถูกถูก เพราะขาดการปฏิบัติ จึงขจัดวิจิกิจฉาความสงสัยในพระรัตนตรัยให้ออกจากดวงใจของตนมิได้ เมื่อมีความสงสัยอยู่ ความเชื่อในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ไม่มีอันตั้งมั่นแน่นอนลงไปได้ จึงพากันประพฤติกรรมอันเป็นการบ่อนทำลายศาสนา ที่ตนเคารพนับถือโดยไม่รู้ตัว เมื่อแตกกายวายชีวิตแล้ว พุทธบริษัทเหล่านั้นต่างพากันไปเกิดในนิรยภูมิ คือต้องตกนรกหมกไหม้ได้เสวยทุกอย่างนี้มากมายนักหนา คราทีนั้นจึงสมเด็จพระอมรินทเทวาธิราชเจ้าจอมสวรรค์ชั้นไตรตรึงซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพระโชติปาลภิกขุ ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น จำได้ไหมเล่าท่านทั้งหลาย ว่าโชติปาลภิกขุองค์นี้คือท่านใด ถูกแล้วก็คือพระโชติปาลภิกขุองค์ที่สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีพระมหากรุณาพยากรณ์ว่า จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดมตามที่เล่ามานั่นเอง บัดนี้ได้มาสู่ปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นจอมเทพเจ้าณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดำรงพระยศยิ่งใหญ่ในตำแหน่ง สมเด็จพระอมรินทาธิราชคือพระอินทร์ เสวยทิพยสมบัติปกครองเทพบริษัทอยู่โดยผาสุกเมื่อได้ทรงทราบว่าพวกพุทธบริษัทพากันเป็นอรัชชี ไม่มีความละอายต่อบาปกระทำการหยาบช้าเป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนาประพฤตินอกพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดา ทำให้พระพุทธศาสนาอันแสนประเสริฐต้องเสื่อมลงเช่นนั้น ก็พลันบังเกิดความสังเวชในดวงจิตและมีพระทัยคิดจะยกย่องพระบวรพุทธศาสนา จึงมีเทวองค์การรับสั่งให้หาพระมาตรีเทพบุตรเข้ามาเฝ้า แล้วจึงมีเทวประกาศิตรับสั่งให้พระมาตรีเทพบุตรนั้น จำแรงแปลงเพศเป็นสุนัขดำตัวใหญ่นักหนา ขนาดม้าอาชาไนยมีเขี้ยวสี่ซีกใหญ่เท่ากับผลกล้วย ทั้งนี้รัศมีพวยพุ่งออกจากปากน่ากลัวยิ่งนัก ปรากฏว่ามีความน่ากลัวขณะที่หญิงมีครรภ์เห็นเข้าแล้วตกใจจนครรภ์ตกไปได้ทีเดียว พระมาตรีเทพบุตรสุนัขแปลงมีพวงดอกไม้แดงผูกที่ศีรษะ ฝ่ายสมเด็จพระอมรินทรเทวาธิราชผู้โพธิสัตว์เองก็ทรงจำแรงแปลงเพศเป็นนายพรานนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดคร่ำ เกล้าผมข้างหลังสวมพวงดอกไม้แดงที่คอหัตถ์ข้างซ้ายถือธนูมีสายประกอบด้วยสีเหมือนแก้วประพาน หัตถ์ข้างขวาถือเชือกผูกสุนัขนั้นแล้วก็พากันเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดั้นด้นมาถึงมนุษย์โลกณกรุงพาราณสี ซึ่งมีพระเจ้าอุสินนรมหาราชเป็นพระราชาในสมัยนั้น ครั้นจวนจะถึงพาราณสีซึ่งมีระยะทางกึ่งโยชน์ ก็ทรงอุคโฆษณาการร้องประกาศกึกก้องขึ้นสามครั้งว่า ภิกษุทั้งหลายโลกจะฉิบหาย ภิกษุทั้งหลายโลกจะฉิบหาย ภิกษุทั้งหลายโลกจะฉิบหายแล้วก็ทรงดำเนินจูงสุนัขใหญ่บ่ายหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ทรงดำเนินด้วยอาการขรึมอยู่ดูน่ากลัวนักหนา ฝ่ายชาวประชาทั้งหลายเมื่อได้ประสบการณ์เช่นนั้นต่างก็พากันตกใจกลัวเป็นที่ยิ่ง วิ่งหนีเข้าไปกราบทูลพระเจ้าอุสินนรมหาราชให้ทรงทราบ พระองค์ก็รีบรับสั่งให้ปิดประตูพระนครเสียโดยเร็ว เมื่อนายพรานมาถึงเห็นประตูวังปิดอยู่เช่นนั้น ก็พาสุนัขดำใหญ่ของตนกระโดดข้ามประตูวังซึ่งมีความสูงถึงสิบแปดศอก เข้าไปในพระนครได้แล้วก็ปล่อยให้สุนัขเที่ยวไล่กัดคนทั้งหลายเป็นโกลาหล คนเหล่านั้นก็พากันวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต บางคนวิ่งหนีเข้าไปในเรือน บางคนวิ่งเข้าไปในพระลานหลวง พระราชาทรงเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็ตกพระทัย สุนัขใหญ่ตัวนั้นก็ยกเท้าหน้าทั้งสองขึ้นเหยียบช่องพระแกรแล้วก็เห่าขึ้นด้วยเสียงดุดัน ลงไปถึงอเวจีมหานรก และทางเบื้องสูงก็ดังขึ้นไปถึงพรหมโลก ชาวเมืองต่างก็พากันตกใจกลัวอกสั่นขวัญหาย ไม่มีใครกล้าออกมารอหน้านายพรานประหลาดนั้นได้เลย เมื่อพระเจ้าอุสินนรมหาราชรวบรวมพระสติตั้งมั่นได้แล้ว จึงมีพระดำรัสถามนายพรานปลอมไปว่า สุนัขของท่านมันเห่าเพราะอะไร มันหิวพระเจ้าค่ะ นายพรานป่ากราบทูล ถ้าเช่นนั้นก็มิเป็นไร เราจะหาอาหารให้มันเอง พระราชาตรัสแล้วก็ดำรัสสั่งให้คนจัดหาอาหารมาให้สุนัขนั้น เมื่ออาหารถูกนำมาวางให้ตรงหน้า สุนัขใหญ่นั้นเคี้ยวขย้ำเพียงคำเดียวก็หมดแล้ว จึงเริ่มเห่าดุดันด้วยเสียงเขย่าขวัญคนทั้งหลายต่อไปอีก พระราชาก็ทรงให้จัดอาหารมาให้สุนัขใหม่ แม้จะหามาให้มากมายหลายครั้งหลายหนจนอาหารหมดวัง สุนัขนั้นก็เคี้ยวกินจนหมดสิ้นและหาอิ่มไม่ แล้วทำกิริยาตาขวางดุร้ายเห่าด้วยเสียงดังขึ้นอีก พระราชาเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นการอันแปลกประหลาดเช่นนั้นก็ทรงเกรงกลัวยิ่งนัก เพราะทางพระตำหนักสงสัยว่าคงจะเป็นยักษ์ปลอมแปลงมาหรืออย่างไร จึงดำรัสถามพรานไพรต่อไปว่า สุนัขดำของท่านนี้ดูท่าทีดุร้ายเหลือประมาณ มีเขี้ยวมีฟันขาวคมใหญ่ จะให้กินเท่าใดก็ไม่อิ่ม มันกัดกินแต่อาหารหรือว่ากินอย่างอื่นด้วย ขอเดชะข้าแต่พระเจ้าอุสินนรมหาราช สุนัขของข้าพระบาทตัวนี้มันกัดกินมนุษย์ด้วยพระเจ้าข้า พรานป่าสมเด็จพระอมรินทราธิราชทูลตอบ สุนัขของท่านกินมนุษย์ทุกคนหรือ หรือว่าเลือกกินเฉพาะเป็นบางคน พระราชาทรงถามด้วยความหวั่นเกรง มันเลือกพระเจ้าข้า เลือกยกเว้นเฉพาะผู้ที่มีธรรมเป็นมิตรของข้าพระบาทเท่านั้น มันจึงจะไม่กัดกิน แต่ถ้าผู้ใดไม่เป็นมิตรในธรรมของข้าพระบาทแล้ว เมื่อปล่อยเชือกที่ล่ามคอสุนัขดำนี้มันจะตรงรี่เข้าไปกัดกินคนผู้นั้นเป็นอาหารทันทีพระเจ้าข้า นายพรานป่าทูลตอบ ก็คนเช่นไรเล่า ที่จัดว่าไม่เป็นมิตรในธรรมของท่าน พรานป่าพระราชาทรงถามขึ้น นายพรานป่าแปลงทูลว่า ข้าแต่เทวะ ผู้ยินดีในสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ผู้ประกาศตนเป็นสมณะแต่ยังยึดเอาชีพแบบฆราวาสวิสัย ผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาอันประเสริฐแต่เกิดมีน้ำใจใคร่แสวงหาในเบญจกามคุณ ผู้ที่ประพฤติตนเป็นนักบวชแต่ยึดอาชีพแสวงหาทรัพย์สมบัติอยู่ ผู้ที่แนะนำคนทั้งหลายให้ฆ่าสัตว์บูชายัญ ผู้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติแต่ไม่เลี้ยงดูบิดามารดาซึ่งแก่ชรา ผู้ดูถูกดูหมิ่นกล่าวคำหยาบต่อบิดามารดา ผู้ประพฤติเป็นชู้ผิดประเวณีผู้ที่ทำการปล้นคนอื่นเป็นอาชีพ ผู้คิดปกปิดโทษของคนที่ทำความทุกข์พินาศให้แก่คนอื่น บุคคลมีลักษณะชั่วเช่นกล่าวมานี่แหละพระเจ้าข้า ชื่อว่าไม่เป็นมิตรในธรรมของข้าพระบาท มิตรของข้าพระบาทต้องมีลักษณะตรงกันข้ามจากบุคคลเหล่านี้ ผู้ที่ไม่ใช่มิตรในธรรมของข้าพระบาทนี้หากมีอยู่ในโลกแล้วสุนัขดำตัวนี้เมื่อหลุดจากเชือกล่ามคอที่ข้าพระบาทถือไว้ มันจะวิ่งไปกัดกินคนเหล่านั้นเป็นอาหารทั้งหมด ขอพระองค์ทรงจำไว้เถิดพระเจ้าข้า พรานป่ากราบทูลดังนี้แล้ว ยังมิทันที่พระราชาจะดำรัสถามสิ่งใดต่อไป ก็เหาะลอยขึ้นไปกลางอากาศเวหา กายากลับเพศเป็นองค์สมเด็จพระอมรินทรเทวาธิราชรุ่งเรืองด้วยเทพรัศมีแล้วมีเทวองค์การขู่กษัตริย์อุสินนรราชาผู้ครองนครนั้นว่า ดูกระพระราชา ตัวเรานี้เป็นท้าวสักกะเทวราช เรานี้เห็นว่าโลกจะฉิบหายเพราะว่าคนทั้งหลายพากันประพฤติผิดทำนองครองธรรมย่ำยีพระบวรพุทธศาสนาอันประเสริฐ ตายไปเกิดเต็มแน่นอยู่ในอบายนรกแล้วมีใจสังเวชจึงได้มาที่นี่ ต่อจากนี้ไป หากผู้ใดประพฤติไม่ชอบธรรม เราจะลงโทษผู้นั้น ขอพระองค์จงอย่าประมาทจงเอาใจใส่ราษฎรทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ตักเตือนให้ประพฤติธรรมจงทั่วกันเถิด ครั้นมีเทวองค์การขู่คนทั้งหลาย มีพระราชาเป็นประธานให้เกิดความกลัวตายเพราะจะถูกลงโทษจากเทพฤทธิ์ ให้มีจิตเป็นกุศลตั้งอยู่ในธรรมดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระอมรินทรเทวธิราช ผู้เป็นหน่อพระชินสีบรมโพธิสัตว์พร้อมด้วยสุนัขดำใหญ่ คือพระมาตรีเทพบุตรก็พากันเสด็จกลับไปยังดาวดึงสเทวโลก เรื่องที่พรรณนามานี้ย่อมจะชี้ให้เห็นแล้วว่าพระบรมโพธิสัตว์ของเราท่านทั้งหลายนั้น พระองค์มีพระหฤทัยมั่นคงในธรรมและมีน้ำใจรักทั้งห่วงใยในพระบวรพุทธศาสนาเพียงไร แม้ว่ากำลังสถิตเสวยเทวสมบัติอยู่ณสวงสวรรค์ แต่พระทัยนั้นมีความห่วงพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นชาวประชาพากันประพฤตินอกรีตผิดทำนองครองธรรม ก็มีอุตสาหะมาตักเตือนให้ประพฤติชอบ นี่แลเป็นคุณลักษณะของท่านผู้สร้างพระบารมีเพื่อพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ หวังจะช่วยรื้อขนสัตว์ไปให้พ้นจากทุกขภัยอันใหญ่หลวงในวัฏสงสาร จำเนียรกาลแต่ชาติเป็นองค์สมเด็จพระอมรินทรเทวาธิราชตามที่เล่ามานี้แล้ว พระโพธิสัตว์เจ้าของเราก็เฝ้าสร้างสมอบรมบ่มพระบารมีจนกระทั่งถึงพระชาติที่ทรงสืบปฏิสนธิถือกำเนิดในมนุษย์โลกเรานี้ คือคราที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรมหาบุรุษเจ้าก็ในการที่พระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้านั้น ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมากมายทำให้พื้นแผ่นปฐพีไหวถึงเจ็ดครั้ง ครั้นถึงแก่ชีพิตักษัยจากพระชาตินั้นแล้ว ก็ได้ไปอุบัติเกิดเป็นเทพเจ้าผู้มเหสักนามว่า พระเศรษฐเกศเทพบุตรเสวยทิพย์สมบัติเป็นบรมสุขอยู่ณดุสิตเทวโลกเจริญพระชนมายุได้ สี่พัน ปีทิพย์อันนี้เป็นธรรมประเพณีแห่งพระมหาบุรุษ รัตนโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์มา แท้จริงธรรมดาว่าพระมหาบุรุษรัตนโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายนั้นหากว่าพระบารมียังไม่ได้บริบูรณ์แล้วแม้ว่าในบางพระชาติจะได้ไปอุบัติเกิดณสวงสวรรค์เทวโลกชั้นใดชั้นหนึ่งจะเป็นดุสิตเทวโลกก็ดี นิมมานรดีเทวโลกก็ดีหรือปรนิมมิตวสวัตตีเทวโลกก็ดีซึ่งมีอายุทิพย์ยั่งยืนนักหนา พระองค์ก็หาสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆจนตราบเท่าสิ้นพระชนมายุไม่ เพราะเหตุว่าในเทวพิภพนั้นยากที่จะบำเพ็ญพระบารมีเพื่อพระโพธิญาณให้บริบูรณ์ได้ ฉะนั้นสมเด็จพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ผู้มีหฤทัยจำนงรักใคร่อยู่แต่เฉพาะพระโพธิญาณ เมื่อเสวยทิพยสมบัติพอควรแก่กาลแล้วย่อมทรงทำอธิมุตติการกิริยาจุติลงมาบังเกิดในมนุษย์โลกเรานี้โดยควรแก่อัธยาศัย หาสู้มีความอาลัยในสวรรค์สมบัติมากนักไม่ เพราะมีความประสงค์ใคร่จะทรงสร้างพระบารมีให้บริบูรณ์เป็นประมาณ ครั้นเมื่อพระบรมโพธิสมภารเต็มเปี่ยมอาจสามารถจะได้ตรัสเป็นเอกองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระชาติต่อไปแล้ว จึงจะเสด็จสถิตอยู่ณดุสิตเทวโลกจนครบกำหนดพระชนมายุ ก็บัดนี้หน่อพระชินสีโพธิสัตว์เจ้าที่เรากำลังติดตามดูพระประวัติของพระองค์ท่านอยู่นี้ พระองค์ทรงมีพระบรมโพธิสมภารพิเศษเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วตั้งแต่ครั้งเป็นพระเวสสันดรบรมกษัตริย์ ฉะนั้น จึงทรงมีอุบัติเกิดเป็นเทพบุตร เสวยทิพยสมบัติเป็นสุขอยู่ณดุสิตเทวโลก ไปจวบจนสิ้นทิพายุกาลในสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ ซึ่งมีเวลานานถึง สี่พัน ปี หรือถ้าจะนับด้วยปีมนุษย์โลกนี้ ก็นับได้ ห้าสิบเจ็ด โกฏ หกล้านปี รอเวลาที่จะได้ลงมาตรัสพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณต่อไป พรรณนาในเรื่องการสร้างพระบารมีตอนปลาย ซึ่งนับเป็นเวลานานได้สี่อสงไขย กับเศษอีกหนึ่งแสนมหากัป แห่งองค์สมเด็จพระมิ่งมงกุฎศรีศากยมุนีโคดมบรมครูเจ้าของเราท่านทั้งหลาย เห็นสมควรที่จะยุติลงได้แล้ว จึงขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล่าว ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ